าดนะของเขาขาดเป็นพันเลยนะ เออให้เก่งว่ะ
มาครับ
ไม่ให้แล้วไม่มี
จะกินข้าวโอ้ ไม่ได้หรอกพี่เปิ้ลไม่ได้หรอกครับ
อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่ง
งานข้างใน
วันนี้ใช้งานวันนี้มาใช้งานจ้ะ
วันนี้มาใช้งานครับวันนี้มาใช้
เออเดี๋ยวเอาไป5 บาท
5 บาทได้อะ
5 บาทก็เอาหนึ่ง
เอ้า 1 2 3โอ้สูงก็ไม่ได้ว่ะ
สอง
มา
ไม่เป๊ะเลย
ไปเลยไปเลยไปเวอร์เลย
ไม่เป๊ะ มันยังไม่ดังเลย
ดังเอาดังแล้วดังไปแล้ว
เออ
ขอบคุณมากครับพี่เปิ้ล
ทอนด้วยทอน
ขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับ
ทอนจ้ะ
พี่เปิ้ลขอบคุณมากนะครับ
รักเปล่า
รักที่ครับ
รักใคร
วันหลังไปหาผมที่บ้านนะครับวันหลังไปหาผมที่บ้าน
ไอ้ไม่ไปแล้วไม่ไปหรอก
ไอ้ใบไปไม่ไปไง
เออ
ไอ้ใบไปทุกวันเลยบอกตรงว่า
เอาอะไรวะ
อะไร
ไม่คุยด้วยแล้วไปเถอะรำคาญแล้ว
ไปไง
เออ